ในหนึ่งอาทิตย์ก็ทำข้าวหน้าเนื้อไปแล้ว แปดสิบแปด วันน้องคือเมนูที่สะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งอย่างฉันใช้เอาใจคุณสามีเนื้อกับหัวหอมซอยให้เข้ากันนะคะ
เพราะ ผัด
แล้วก็โรยเกลือพริกไทยลงไปฉันคงไม่ต้องมาอธิบายเครื่องปรุงอีกแล้วใช่ไหม
นี่
พวกเธอดูฉันหลายคลิป พวกเธอคงจะจำได้แล้วสินะโชยุ
ใส่
มิริน สาเก น้ำตาล ดาชิ อะไรพวกเนี้ย และในสูตรนี้ดิฉันก็จะใส่น้องไวน์แดงลงไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทานไวน์แดงนะคะ ก็ข้ามไปเลยค่ะดิฉันเยอะเองถ้าใส่น้องลงไปน้องกิวด้งหรือข้าวหน้าเนื้อของเรามันจะอร่อยมากนะคะ
แต่
เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งน้องไว้นะคะ น้องก็จะออกมาหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยการทำเบนโตะทุกครั้งข้าวหนึ่งถ้วยเนี่ยจะประมาณ
ใน
หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ดิฉันก็ต้องอธิบายแบบนี้ทุกคลิปเลย เพราะว่ามันจะมีบางคนบอกว่าทำไมแลดูน้อยจังจะอิ่มไหม ก็คืออิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าทำไมใส่ไข่ออนเซ็นลงไปข้าวกล่องจะไม่เสียเหรอคะ ก็คือไม่เสียนะคะ เพราะว่าที่บริษัทมีตู้เย็นค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ